เลิกตั้งแต่เริ่ม เพลงบริทร็อกที่พา getsunova กลับสู่จุดเริ่มต้นของการทำวงดนตรี หลังจากที่ได้ฟังเพลง เลิกตั้งแต่เริ่ม ND Foresta จนยอดวิวเดินหน้าไม่หยุดคอนเทนต์แบบแปลกแบบใหม่ก็ได้ปล่อยมาให้ลุ้นกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับวง getsunova โดยสมาชิกทั้ง 4 คนคือเนมประการไรวา นาทีนาทีโอสถานุเคราะห์ นชปนดคุณประเสริฐและไปคมมคเดช แสงวัฒนาโรจน์สังกัดไว้มิวสิกในเครือ GMM Music เมื่อสมาชิกวงได้ตามหาพระนางมิวสิกวิดีโอหน้าใหม่กลางสยามด้วยการเดินชวนกลางสยาม และเมื่อแฟนๆ ได้ชมครบทั้ง 5 คู่วง getsunova ก็ได้เสิร์ฟมิวสิกวิดีโอเลิกตั้งแต่เริ่ม พร้อมเฉลยนักแสดงที่ถูกเลือกซึ่งต้องบอกเลยว่าถูกใจแฟนเพลงสุดๆ เลิกตั้งแต่เริ่ม เป็นเพลงที่สะท้อนความเป็น getsunova ทุกระเบียดนิ้วตั้งแต่ชื่อเพลงไปจนถึงความเป็นบริทร็อกภายใต้รสชาติที่คุ้นเคยของวงมากับท่อนแรปที่ปนดมือกีตาร์แต่งเองซึ่งถือเป็นความแปลกใหม่ที่หลายคนไม่เคยสัมผัส เรียกได้ว่านอกจากคอนเทนต์แปลกใหม่ที่ปล่อยอย่างต่อเนื่องแล้ว การเติบโตทาง ดนตรีของ getsunova ก็ไม่เคยชะลอลงแม้แต่นิดเดียวดนตรีในแบบร็อกและท่อนแรปสุดคูลกับเนื้อหา เลิกตั้งแต่เริ่มมากับเนื้อหาเจ็บๆที่หลายคนอาจขำไม่ออก เพราะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จบลง แม้ต่างฝ่ายต่างยังไม่ได้รู้จักกันดี จนกลายเป็นความรู้สึกขอร้องอ้อนวอนที่อยากให้คนที่บอกเลิกไปลองคิดทบทวนดูอีกครั้ง สัมผัสรสชาติดั้งเดิมที่มาพร้อมความแปลกใหม่ฉบับ getsunova ในเพลง เลิกตั้งแต่เริ่ม ได้ทาง YouTube Official White Music บอกเลยว่านอกจากเพลงแล้วอย่าลืมติดตามคอนเทนต์ของวงในทุกช่องทาง เพราะณเวลานี้ getsunova มาพร้อมความแปลกใหม่ที่คาดไม่ถึงทุกคัมแบ็ก getsunova อังกฤษ getsunova เป็นวงดนตรีสัญชาติไทยสังกัดค่ายไวมิวสิกในเครือ GMM Grammy สมาชิกของวงประกอบด้วยประการไรวา นาทีโอสถานุเคราะห์ ปนดคุณประเสริฐและคมมคเดชแสงวัฒนาโรจน์วงดนตรีมีเพลงสร้างชื่อและเป็นที่รู้จักคือ ไกลแค่ไหนคือใกล้ 2555 คำถามซึ่งไร้คนตอบ อยู่ตรงนี้นานกว่านี้ 2557 และพระเอกจำลอง 2562 โดยมีแนวเพลงป๊อปร็อกที่ผสมผสานแนวดนตรีโพสต์พังก์และบริตป๊อปด้วย ประการไรวา บุตรชายของเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร S&P และอดีตศิลปินเดี่ยวของค่าย GMM แกรมมี่ได้ชักชวนเพื่อนๆที่ศึกษาอยู่ที่ประเทศ อังกฤษคือนาทีโอสถานุเคราะห์และปนดคุณประเสริฐซึ่งเป็นบุตรชายของมหาเศรษฐีมาก่อตั้งวง และต่อมาปนดได้ชักชวนเพื่อนของเขาคมมคเดชแสงวัฒนโรจน์มาร่วมวงในตำแหน่งมือกลองจึงเกิดเป็นวง getsunova ขึ้นมา คำว่า getsunova มาจากคำสองภาษาเกตสึยูเกตสึหรือสกิ เป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าดวงจันทร์ส่วนโนวาโนวาเป็นภาษาอังกฤษแปลว่าการระเบิดรวมกันเป็นพระจันทร์ระเบิด ซึ่งทางวงเห็นว่าเป็นชื่อที่แปลกดีจึงนำมาตั้งเป็นชื่อวง